สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ลี แอ่น แว่นครับ
ลี แอ่น แว่นมาจากไหนครับ
นวมินทร์ครับ
น้องมิน
สรุปว่าทอม
ชื่ออะไรครับ
ทอมทำดีครับ
ทอมทำดีเป็นคนประเทศอะไร
เมียนมา
เป็นคนเมียนมานะ วันนี้ไฟท์ที่อะไร
ใครใครก็ได้ครับคือ คืออยากแก้ไอให้เอ็มจีคิดเลย ไอ้ชิบหาย พี่ทอมรอชกครับวันนี้ ดูครับ ทอมทำดีครับเราจะมาหยุดฟังเสียงว่าหนักกันขนาดไหน เฮ้ย เอาละครับเอาแล้วครับพี่ทอมเจอโจทย์ยากแล้ว รับอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เอาแล้วครับเอาเลย เรียนแว่นนะครับเริ่มโผยของออกมาแล้วครับ ซ้ายใส่ซ้ายขวาเน้นๆครับพี่ทอมระวังด้วยนะครับเอาน้ำเดียวลูกนี้สวยครับ พลังยังตีครับ โอ้โหลูกนี้บวกหมัดเอาแล้วบวกหมัดกันแล้ว บวกหมัดกันแล้วครับลูกนี้ หนึ่งนาทีผ่านครับ สวยครับลูกนี้เป็นแบบเป็นแบบสวยครับ เฮ้ยระวังครับระวัง เออเอาแล้วครับเอาแล้ว ไอ้สัตว์ มึง มึงคิดว่าหมัดเป็นนุ่นแล้วไงไอ้เหี้ยมือไม่เขาต่อย เอาแล้ว เพื่อนเพื่อนบอกไอ้ท็อปเนี่ยเพื่อนบอกไอ้ท็อปอย่าหลับตากูบอกกูไม่ได้หลับกูโดนหมัดไอ้เหี้ย เพื่อนจะโกนบอกไอ้ทอมอย่าหลับตาทอมบอกไอ้สัตว์กูไม่ได้หลับมันต่อยเข้ากูไอ้เหี้ย สองนาทีผ่าน ไอ้สัตว์มันคิดว่ามันเป็นร่างร่างสองของรถถังไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์นี่กูถามหน่อยนี่รถถังเลยรถไถนี่ไอ้เหี้ย